สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อทำไมเขาถึงเย็นชากับคุณ ทำไมเขาถึงทำเย็นชากับคุณคะ โอเค The Fool Two of Swords Happy Squirrel Queen of Swords โอเค ถ้าใครที่ คาดหวังมากๆ หรือว่าจิตใจอ่อนแอไม่แนะนำให้ดูนะ เพราะมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกแย่หรือว่าดิ่งหรือว่าดาว แต่บางคนอาจจะรู้อยู่แล้วก็ได้ อาจจะรู้อยู่แล้วว่าเพราะอะไร แต่บางคนที่ ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ย คุณมาฟังแล้วคุณอาจจะรู้สึกแย่มากกว่าเดิม จากที่แค่สงสัย จากที่แค่กังวลสับสนอะไรอย่างเงี้ย พอมาฟังแล้วอาจจะดิ่ง มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าใครจิตใจอ่อนแอแนะนำว่า ไม่ให้ฟังต่อ อันนี้จะอ่านตามไพ่เลยนะ คือเราไม่รู้ว่าคุณรู้หรือเปล่า แต่เขาคนนี้มีเจ้าของแล้ว เขาคนนี้มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะ แหวนเห็นไหม คนที่สวมแหวนเนี่ย เป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขา ซึ่ง โอเค เขาอาจจะ ไม่ได้ มีความสุขสักเท่าไหร่กับคู่ของเขา เขาถึงมาหาความสุขจากคุณ ด้วยการเข้ามาคุยกับคุณ ทำดีกับคุณ มาจีบคุณ หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ต้องบอกว่าเขาไม่ได้คิดจะจริงจังกับคุณ และเป็นการคิด แบบชัดเจนแล้วอะ คือเขาตั้งใจเลยอะว่าแค่เล่นๆ แค่สนุก แค่ไม่แบบไม่จริงจัง คือ ความตั้งใจแรกเลย แน่นอน เขาแค่ต้องการความสุขชั่วครั้งชั่วคราว แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าสุดท้ายเขาก็ต้องกลับไปหาคนของเขา กลับไปหาคู่ของเขา ต่อให้เขาจะมีปัญหากับคู่ของเขา แต่เขาไม่เลิกกันนะ เขาไม่จบกันนะ เขาอาจจะไม่อยากให้คุณรู้ พยายามปิดหูปิดตา ทำเป็น คลุมเครือ หรือทำเป็น ทำตัวน่าสงสัยอะ แต่ไม่ให้คำตอบคุณอะ เช่นคุณรู้สึกว่าทำไมเขาเย็นชากับคุณอะ ทำไมเขาไม่ค่อยใส่ใจคุณ ทำไมเขาไม่ค่อยมาหามาเจอ ทำไมไม่ค่อยคุยกับคุณ เพราะเขาไม่ว่าง เพราะเขามีอีกคนนึง เขาไม่ได้สะดวกตลอดเวลา จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้เย็นชากับคุณ แต่ว่าเขาแค่ไม่มีเวลามาให้คุณ เพราะอะไร เพราะเขาอาจจะกำลังเดือดร้อนอยู่ นะคะ คือคู่ของเขาอาจจะระแคะระคายหรือจับได้ว่าเขาคุยกับคุณอยู่ ว่าเขามีใครอีกคนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัวเขาเองกับคู่ของเขาอะ ถ้าถามว่า รักกันดีไหม มันก็ไม่เชิงว่าดีแบบมากมายอะไรนักนะคะ เพราะว่าแน่นอนมันดูแล้วมันมีความอึดอัดใจ มันมีความอึดอัดใจ มันมีความรู้สึก โมโห มีความรู้สึกแบบว่าเขาอาจจะทะเลาะกันก็ได้ เขาอาจจะมีปัญหากันก็ได้ แต่ประเด็นคือต่อให้ทะเลาะกันยังไง เขาก็ เกาะกันเหนียวแน่น ไม่ปล่อย หมายความว่าเขาไม่เลิกกันนั่นเอง ซึ่งมันอาจจะเพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง อาจจะรักกันมากก็ได้ หรือ อาจจะมีเหตุผลทาง ธุรกิจ อาจจะทำธุรกิจร่วมกัน หรือสองตระกูล จับให้มาแต่งงานกัน จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเลิกกันไม่ได้ แต่งงานด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างก็แล้วว่าไป แต่มันมีเหตุผลแหละนะคะ มันมีเหตุผลอะไรบางอย่างแหละ แต่เหตุผลมันก็ไม่สำคัญเท่าไหร่ เพราะว่าผลลัพธ์คือยังไงเขาก็ไม่เลิกกัน ทีนี้ กับคุณน่ะเขา รู้สึกดี เขารู้สึกสบายใจ แต่มันไม่ใช่ความรักนะ เขาแค่สนุกชั่วคราว แล้วเขาก็อย่างที่บอกว่าตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ได้คิดจะจริงจัง ไม่ได้คิดจะผูกมัด แค่หาความสุขชั่วครั้งชั่วคราว ถามว่าเขามีความคิดที่อยากจะจริงจังกับคุณบ้างไหม ไอ้ความจริงจังมันไม่มี แต่มัน มีความลังเลอยู่นะ ว่าแบบ ก็อาจจะรู้สึกผิดด้วยส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งรู้สึกผิด แต่อีกใจหนึ่งก็คือความเห็นแก่ตัวของเขาอ่ะ มันก็ดูจะมีมากกว่า นะคะ อาจจะลังเลจะปล่อยคุณไปดีไหม จะ ยังไง จะบอกความจริงไหม ไอ้บอกความจริงคงไม่คิดจะบอกหรอก แต่มันอาจจะเป็นลังเลว่า จะยังไงกับคุณต่อ ควรจะปล่อยคุณไป หรือจะรั้งคุณไว้ จะหลอกคุณต่อไปดีไหม หรืออะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วเขาจะทำยังไง ต่อไป กับคุณ ซึ่งเอาจริงๆแล้ว ไม่ได้คาดหวังว่า เขาจะหันมาจริงจังกับคุณหรอกนะ หนึ่งดาบ 10ไม้ Temperance ถ้าถามว่าเขาจะเอาไงกับคุณต่อไป เขาจะยังคีปคุณเอาไว้นะคะ จะยังเก็บคุณเอาไว้ พยายาม ปิดความลับ คือถ้าคุณยังไม่รู้ ถ้าเขายังไม่เฉลย ยังไม่เคยบอกคุณ เขาก็จะเก็บเอาไว้เพื่อจะรั้งคุณเอาไว้ต่อ แต่ถ้าคุณรู้แล้ว คือเขาก็จะ เหมือนเลี้ยงไข้คุณอะ ถ้าคุณจะไป เขาก็จะทำดี ทำดีกับคุณ ให้คุณใจอ่อน ให้คุณตายใจ แล้วคุณก็จะยังอยู่ แต่ มันก็ชั่วครั้งชั่วคราว เดี๋ยวเขาก็เป็นอีก เพราะอย่างที่บอกว่าเขาไม่มีเวลาให้คุณแบบ เต็ม 100% เขาไม่สามารถทำตรงนี้ได้ และวันใดวันหนึ่งก็ให้เตรียมใจเอาไว้ เพราะว่า มันก็ต้องถึงจุดที่ต้องจบอยู่ดี นะคะ เพียงแต่ว่าณตอนนี้เขายังต้องการคุณอยู่ เขายังอยากให้คุณยังอยู่ เพราะเขาเองอ่ะ เขาไม่ได้มีความสุขกับคู่ของเขา แต่ประเด็นคือต่อให้ไม่มีความสุขยังไงเขาก็เลิกกันไม่ได้ ดังนั้น คุณจะเป็นได้แค่ คนคุย เป็นคนในความลับ ถ้าเขาแต่งงานกันแล้วคุณก็เรียกว่าเป็นชู้ และจะอดทนรอเพื่อให้วันหนึ่งเขาเลิกกันแล้วมาเลือกคุณ ยาก ยากมากๆ แทบจะไม่มีโอกาสเลย เพราะฉะนั้นคิดเอาเอง ตัดสินใจให้ดีๆ เลือกทางที่ถูกต้อง นะ ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลก ผู้หญิงไม่ได้มีคนเดียวในโลก ในเมื่อเขา ให้ status คุณแบบนี้ เขาเซตคุณเอาไว้แบบนี้ คุณก็ลองคิดทบทวนดูว่า คุณยังควรจะอยู่เพื่อเขาอีกไหม นะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ